ตอนหนังสืออ่านเล่นในอนาคต
เฮ้ย หนังสืออ่านนอกเวลาชั้นป สี่ ก็อ่านจบไปหลายรอบแล้วเกมพวกนี้ก็เบื่อแล้วด้วย
เอาแล้วยังไงเหรอ
นี่โดราเอมอน พอดีฉันเพิ่งนึกได้น่ะเออคืออย่าง
อ๋อนี่พอดีเลยฉันก็นึกอะไรขึ้นมาได้เหมือนกันนะไปแล้วนะ
เอา แล้วทำไมต้องหนีด้วยอ่ะ
นายนึกได้ทีไรอะมีแต่เรื่องวุ่นวายแล้วก็เรื่องเพี้ยนๆทั้งนั้นแหละไม่เอาด้วยหรอกอะไรอยากจะอ่านหนังสือนอกเวลาป
โธ่
สี่ ของอนาคตเหรอ
อืมเซวาชิคุงก็มีไม่ใช่เหรอเขายืมให้อ่านบ้างไม่ได้ไงเล่า
โอ้ยนายนี่น่าเบื่อชะมัดเลย เฮ้ย ก็เขามาอยู่ในห้องฉันก็หยิบมาเลยอ่ะอย่าทำเลอะกันแล้วกันนะ
เออเออเออ thank you thank you นะ ของปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรอเนี่ย อันนี้คือหนังสือแล้วก็นี่คือเกมงั้นเหรออุ้ยทำไมเล็กจังเลยอ่ะ
ลองเปิดหนังสือดูที่ภาพมันจะใหญ่ขึ้นแล้วมีเสียงบรรยายแล้วก็ขยับได้ด้วย
อ๋อเข้าใจละ อ๋อ สุดยอด
หนังสืออ่านนอกเวลาชั้นประถมปีที่สี่เรื่องเที่ยวสวนสัตว์ต่างดาว
แล้วหน้าต่อไปอ่ะ
การ์ตูนหรรษาเรื่องโมราอีมอนกับฮิโรอีมอน
โมราอีมอนช่วยด้วยสิ
มีอะไรเหรอ
<laughs> รู้สึกเหมือนเคยเห็นที่ไหนก็ไม่รู้ดูอันต่อไปดิ
ความรู้เกี่ยวกับเบสบอลและดาวในอวกาศ
พ่อฮะเดี๋ยวผมจะตีให้ได้เลย
แม่มีหลายอย่างจังเลยเนาะ
รองเท้าพลาสติก
บัลเล่ต์น่ะต้องเต้นด้วยใจ
<laughs> สนุกดีจังเลยไม่ต้องอ่านเองด้วย <laughs> ชอบจังเลยอ่ะ
ยังมีคำถามความรู้รอบตัวให้เล่นกันอีกด้วยนะ
ไหนลองถามมาสักข้อสิ
ถ้ารังสีอัลฟาภาพซ้อนทับกับรังสีเบต้าจะเกิดรังสีอะไร
ปัดทอเล่นทายกันแบบต้องใช้สมองฉันไม่หนุกด้วยหรอกนะ
อ่ะเอาเหรอเหรอถ้างั้นเปลี่ยนก็ได้เอาใหม่นะเอาใหม่
ฮะอันนี้สนุกดีนะ เกมบ้านจำลองกับจูนมีเปลี่ยนชุดได้ด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่าอ่ะอันนั้นอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเปิด
เอาไหมอ่ะ
เกมที่เป็นของจำลองต้องเปิดตรงที่กว้างๆนะรู้มา
เหรอ
มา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  เอาละตรงนี้คือทางเข้าไงเอาเลยนี่ละ
โอ้โห
เข้าไปเลย
เฮ้ย ใหญ่เหมือนบ้านของจริงเลยดีจังอ่ะ
ทีนี้ก็ลองเปิดนี่ดูสิ
อืม โอ้ โอ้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  โอ้นี่ของจำลองเหรอเนี่ย
ใช่คนนี้เขาชื่อจูนจังเป็นดาราที่ดังมากเลยนะในยุคของฉันก็เลยเอามาทำเป็นแบบทำของเล่นยังไงเล่า และนี่ก็เสื้อผ้าเอาไปเล่นเปลี่ยนชุดตุ๊กตาที่จริงของเล่นแบบนี้นะมันเหมาะสำหรับเด็กผู้หญิงมากกว่านะมันไม่เหมาะกับนายหรอกนะ
อืมก็นั่นนะสิเล่นแบบนั้นก็เขินนะดิ
ฮะอ๋ออ๋อแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วใจเอ็นใจเอ็นโนบิตะถอดเสื้อผ้าเด็กผู้หญิงด้วยล่ะฉันเห็นหน้า
ฮะ เฮ้ยว่าไงนะแต่เด็กผู้หญิงแก้ผ้างั้นเหรอโอ้ยแย่มาก
เออเออแย่แล้วแย่แล้ว ใช่ใช่ไปดูเร็วๆเข้าทางนี้ทางนี้อ่ะทางเนี้ย
นี่ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะโนบิตะเนี่ย
อุ้ย น่าอิจฉาจังเลยเอ้ยไม่ใช่น่าเกลียดที่สุดต้องรีบไปเล่นด้วยเอ้ยต้องรีบไปห้ามแล้วแม่พูดผิดอยู่ได้
อ๋อนี่ไงนี่ไงตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไหนไหน
อ้า
ไอ้ตอนไหนเด็กผู้หญิงฮะมีแต่ไดโนเสาร์ตัวเบ้อเริ่มเลย
ไดโนเสาร์ เออเออ
ไอ้ไอ้บ้าหรือไงสุริออกฮะพูดออกมาได้ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวแปลกจังเลยเมื่อกี้ฉันเห็นเด็กผู้หญิงนะเดี๋ยวลองไปดูกันอีกทีดีกว่าพวกเราอาจจะตาฝาดไปก็ได้
อ่ะ เหรอ อ่ะ เด็กผู้หญิงไอ้
อ้า ผีหลอก
ไอ้ตัวเบ้อเริ่มเลย
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วนี่ก็ยานอวกาศสำหรับอยู่อาศัยในปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
เอ
โอ้โห
ไหนอ่ะโอ้โห
๊ะโอ้
กล้องสามมิติเสมือนจริงนี่เล่นสนุกจังเลยอะ
ฮะก็มันออกมาให้เห็นจริงๆเลยนี่นะ
เอ๊ะนี่คือของเล่นเรื่องนั้นเหรอ
ของเล่นในอนาคตไงเรา
มิน่าล่ะฉันนึกอยู่แล้วเชียว
พวกนายก็มาเล่นด้วยกันสิสนุกดีนะ
งั้นเรามาเล่นเกมท่องเที่ยวทั่วญี่ปุ่นกันดีกว่านะเอาละเอาละมานี่เลยมา อ่านั่งลงนะอ่ะ
มีลูกเต๋าเต็มไปหมดเลยนั่นเนี่ย
ถ้างั้นถือเอาไว้คนละลูกเลยนะ
อ่ายันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อายันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อ่า
ฉันชนะแล้วล่ะเพิ่งเคยชนะครั้งแรกเลย
ลองโยนลูกเต๋าดูดิ
เอา เอาได้หนึ่งแฮะ ไปดูสิถ้าได้หนึ่งก็ได้ไปถึงเกียวโตเลย
อ๋อโนบิตะหายตัวไปแล้วอ่ะ
โอ้ อะ
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยโนบิตะนายได้ยินฉันไหม
โดราเอมอนมันยังไงกันเนี่ย
นายก็ได้ไปเที่ยวเกียวโตจริงๆไงเล่าแต่ไม่ต้องกลัวหรอกนายยังโยนลูกเต๋าได้อีกเรื่อยๆได้เท่าไหร่มันก็จะไปยังจุดที่ได้ตามแต้มไงเล่า
ได้ไปจริงๆแบบเนี้ยน่ากลัวจังเลย
ไม่ไม่ต้องกลัวหรอกนะยังไงก็ต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นอยู่ดีแล้วแหละต่อไปก็ตาชิซุกะไงอะ
อืมจ้าเฮ้ เฮ้โอ้ยหกแต้มได้ไปซัปโปโรฮะ ว้าวฉันอยากเที่ยวฮอกไกโดมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยตาฉันบ้างละจะไปให้ไกลที่สุดไล่ นี่นี่นะเฮาโอ้ยได้ไปแค่โยโกฮาม่าเองเหรอเนี่ยโธ่
ต่อไปตาฉันนะได้ไปนางาซากิ
ฮะ เราก็เป็นคนสุดท้ายแล้วสิงั้นขอไปให้ไกลกว่าทุกคนเลยละกัน อะเจอแอนงั้นก็แปลว่าอยู่แค่โยโกฮาม่าเองสิ
นี่โดราเอมอนพูดนะโยนอีกตาก็ไปได้แค่หนึ่งแต้มเองละ
ในลูกเต๋านี่มองเห็นแผนที่ด้วยทุกคนไปทั่วญี่ปุ่นหรือยังนะเนี่ยเอาล่ะจะไปไหนต่อดีนะ ได้ห้าแต้ม ได้มาชิโกกุด้วยล่ะ
ตาฉันแล้วสินะคราวนี้ขอไปที่อุ่นๆแล้วก็โรแมนติกแล้วกันนะ อ่ะ กลับมาจุดเริ่มต้นแล้วเหรอเนี่ย
อ๋ออยู่นี่จริงๆด้วยโดราเอมอนเนี่ยหยิบมาไม่บอกกันบ้างเลยเล่มเนี่ยฉันยังไม่ได้อ่านด้วยสิงั้นเอากลับไปก่อนแล้วกันนะ
ฮะ อ้าวเดี๋ยวสิเดี๋ยว เอ้ยอ้าวหายไปไหนแล้วเป็นใครก็ไม่รู้
โนบิตะโดเรมอนมากินข้าวได้แล้ว อ้าวชิซุกะจังรู้ไหมจ๊ะว่าพวกโนบิตะหายไปไหนกันน่ะ
รู้ค่ะแต่ว่าพวกเขาคงกลับมาไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ากระจายไปทั่วญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ
ฮะ ฮะ